สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fibo99 นะครับ วันนี้มาอัปเดตกราฟ Bitcoin นะครับ แล้วก็ Bitcoin Cash นะครับ ซึ่งพุ่งมาตั้งแต่ 120 กว่านะครับ ตอนนี้ปาไปเกือบ 200 แล้วนะครับ แล้วก็มาดูเป้าก่อนว่า มันจะไปสิ้นสุดที่จุดไหนควรจะออกตรงไหนนะครับ ที่ แล้วก็มีจุดน่าลุ้นตรงไหนบ้างนะว่าBitcoin Cash นะครับ จะวิ่งไปได้เยอะเยอะไหมนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ Bitcoin กันก่อนเลยนะครับ Bitcoin สรุปเข้าแผนนะครับ เข้าแผนอยู่นะครับ ก็มีเป้าหนึ่งนะครับนะไม่รู้ว่าใครกดมาตามหรือเปล่านะครับ ตามคลิปที่แล้วเลยนะครับ 33,221เนาะนะครับ ก็เป็นเป้าที่เรากันพลาดนะครับ ถ้าเกิดมันเข้า bull flag จริงนะครับ มันก็เข้ามาแล้วนะแต่มันก็ไม่ได้วิ่งไปไหนไกลนะครับมันยังอยู่ในการ test หลุด test จุดหลุดเบรกขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูใน time frame 1ชั่วโมงก่อนนะครับสำหรับ Bitcoin เนาะนะครับ เป้าหมายตอนนี้นะครับพยายามยืนที่ 3658 ให้ได้นะครับในรอบชั่วโมงนะครับ ก็คือไม่หลุดเข้าไปในฐานที่ต่ำสุดจะเป็น 29,984 นะครับ ไม่หลุดเข้าไปในฐานเดิมนะครับ ฐานเดิมเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับนะก่อนหน้านี้ที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะถ้าหลุดเข้าไปฐานเดิมนะครับ มีโอกาสที่จะผิดพลาดนะครับ โดน short จิ้มลงนะครับ ให้หลุด 29,900 กว่าลงมาอีกนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดจะดีมากนะครับ ก็ มันมีไฟบังคับอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่า รอบนี้ที่ขึ้นมา test 31,000 เนี่ยนะครับ มันแตกต่างจากรอบก่อนยังไงนะครับ แล้วก็เวลาวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ วันจันทร์ปิดแท่งแล้วก็เปิดแท่ง week ใหม่ด้วยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟก่อนจะเข้าวันจันทร์เนาะนะครับสำหรับคนที่ถือส่วนใหญ่ก็ถือกัน29,000 26,000กันมาใช่ไหมนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่มีของนะครับ ก็ ไม่ค่อยแนะนำให้เข้าในจุดที่สูงแล้วนะครับ ก็ถ้าถามว่ามีราคาไหนที่เป็นแนวรับที่ยังพอ มีหวังมีโอกาสที่จะจับขึ้นไปได้ไหมก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ จะพูดในเรื่องของแนวรับแบบซิ่งๆแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมี SL ป้องกันตัวนะ เพราะว่าแนวรับผมถ้าหลุดมานิดเดียวมันคือมันหลุดเลยนะครับ ไม่ต้องไป SL เยอะนะครับนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ Bitcoin นะครับ ตอนนี้แนวรับสำคัญมันจะอยู่ที่แนวรับแรกนะครับ 36,658 นะครับ แนวรับที่ 2 ก็คือ 33,221 นะครับ นะมีแค่ 2 แนวรับแค่นั้นนะครับสำหรับสายซิ่งเนาะนะครับ เป้าหมายนะครับสำหรับ Bitcoin เนาะนะครับที่พูดถึงเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือ มันจะต้อง มัน test อะไรนะครับ แล้วก็ทำไมมันแตกต่างจากครั้งก่อนนะครับ ก็ย้อนกลับไปใน ฟิวเจอร์หน่อยนึงนะครับ ก็ไปดูทั้ง volume ทั้งอะไรด้วยนะครับ ก็สำหรับกราฟนะครับที่มันขึ้นมา test นะครับ 30,000นะครับถึง 2 ครั้งนะครับ 31,000 เนี่ย ตั้งแต่วันที่ 14 เมษายนนะครับ14 เมษายนกับวันนี้นะครับ 23 มิถุนายนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะเป็นรายสัปดาห์แล้วกันเนาะนะครับ เป็นรายสัปดาห์นะว่า มันปิดแท่งนะมันมีผลในเรื่องของปิดแท่งนะครับ วันจันทร์ที่ 10 เมษายนนะครับ จนถึงวันจันทร์ที่ 17 เมษายนนะครับอันนี้ 1 ตัวนะครับ เดี๋ยวเพิ่มแสงนิดนึงนะครับนี่ ส่วน อีกวันหนึ่งนะครับก็เป็นวันจันทร์ที่ 19 นะครับ จนถึงวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายนนะครับ ก็ อีก 2 วันนะครับ ก็เรามาดูกราฟ day กันนะครับ day ครั้งก่อนนะครับนะหมายถึงเมษาเนี่ยนะครับ มันเริ่มขึ้นมา test วัน ที่ 14 เมษาเป็นวันศุกร์นะครับ ก่อนปิดตลาดเงียบนะครับ ปิดเสาร์อาทิตย์ตลาดเงียบเนาะมันขึ้นมา test 31,000 วันศุกร์พอดีนะครับเสาร์อาทิตย์เงียบ volume ลดหายนะครับ แล้วก็ low ลงมาเรื่อยๆนะครับ จนปิดแท่งนะครับ สรุปไปปิดต่ำกว่านะครับ ปิดต่ำนะครับทำให้วันจันทร์ที่ 17 เนี่ยนะครับนะเนี่ยแท่งเนี้ยนะครับ ปิดต่ำนะครับ ปิดต่ำกว่าคาดนะครับ ก็ทำให้ short นะครับ หลุดลงมานะครับ หลุดลงมาเสร็จกลับขึ้น test ก็ไม่ผ่านแล้วนะครับ อันนั้นเนี่ยเป็นการที่ volume มันขาดหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้มีการหลุดโซนลงมาเนาะแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกันนะครับ แท่งแรกมันก็โผล่มาแบบ เต็มแท่งเต็มเหนียวเลยนะครับ ก็ มา test วันศุกร์เหมือนกันนะครับ วันศุกร์เหมือนกัน แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์เงียบนะครับ ทีนี้นะครับ ต้องดูไฟบังคับก็คือ week หน้านะครับ ถ้ามันปิดต่ำกว่า 30,000นะมันจะลงทรงเดียวกันนะครับ มันจะลงทรงเดียวกัน แต่ดูในเรื่องของ RSI นะครับนะ RSI ตอนนั้นนะครับมันใกล้จะตัดลง แต่ตอนนี้ RSI อยู่ในจุดประมาณ 70% นะครับ ขึ้นประมาณ 70 แล้วนะครับ แต่ในช่วงนั้นนะครับ MA นะครับ MA 5/10 เนี่ยนะครับมันเพิ่งจะตัดกันลงด้วยนะครับ เราเห็นนะครับ สูงมากนะครับ แต่อันนี้กลับกัน MA มันเพิ่งตัดขึ้นนะครับ MA ตัวใหญ่เวลามันเพิ่งตัดขึ้นมันราคามันจะแข็งมากและลงยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้า sell ตอนนี้เล่นยากมากนะ เหมือนไปสวนเทรนนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะห่างกันมันจะต่างกันตรงนี้นะครับ มันจะต่างกันตรงนี้นะดูนะครับ4ชั่วโมงดูเป็น week แล้วกันเนาะนะครับนี่ week นะครับก่อนหน้านี้นะครับที่จะมีการย่อนะครับนะคือมันตัดกันขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ RSI ดูนะครับ นะ เนี่ยสูงอยู่ในจุดสูงแต่ RSI week ตอนนี้นะครับอยู่ในจุดต่ำแล้วกำลังตัดขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจมีความเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าตัวนี้จะตัดกันขึ้นแล้วนะครับถ้าตัวไอ MA นะครับ5/10เนี่ยใน week ตัดกันขึ้นนะครับมีโอกาสเข้าไปยังฐานนี้เลย 30,094 นะครับจุดสูงสุดเป็น 43,000 เป็นฐานใหญ่นะครับเราก็ว่ากันด้วย Fibo เล็ก ก็กระจายกันไปต่อไปเนาะนะครับก็สำหรับ Bitcoin นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ volume นะครับ volume นะครับ ก็แรงซื้ออยู่เหนือแนวต้านนะครับราคาก็อยู่เหนือแนวต้านนะครับแนวต้านก็ดอยกันอยู่นะครับแนวต้านใหญ่ส่วนใหญ่ดอยกันอยู่นะเหลือไม่มากแล้วนะครับ นะคนที่เทรดแถวแถว6มิถุนายนจนถึงตอนนี้นะครับเหลือแนวต้านไม่เหลือแล้วนะครับน่าจะโดนล้างพอร์ตกัน short นะครับส่วน พอร์ตใหญ่ๆนะครับผมคาดว่าถ้าเทรดค้างมาตั้งแต่โน่นปี21นะครับผมคาดว่านะ volume มันยังอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงซื้อใหญ่เนี่ยมันยังไม่ปิดเลยไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันยังไม่ปิดนะครับ มันต้องลากขึ้นไปอีกนะจนให้มันล้างเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ volume แถว 48,000 30 พฤษภานะครับมีแนวต้านอยู่เยอะแยะตอนนี้เขียวหมดละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะล้างไอ้400,000 กว่าเนี่ยแถวแถว29,000เนี่ยนะผมคาดว่าน่าจะลากไปประมาณ 37,000 ถึง 38,000นะประมาณนี้ นะครับแล้วก็ไปเจอต้านนี้ก็ลงมาตามระเบียบเนี้ยนะครับมันถึงจะแตกไอ้พอตรงเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมีสิทธิ์โดนล้างนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังไว้ด้วยนะครับนะ SL SL เนาะนะครับไปที่ Bitcoin Cash บ้างนะครับนะไอตัวนี้ก็ ดูแต่ Fibo อย่างเดียวนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับใน Discord ก็ได้วางแผนกันแล้วนะครับว่าจะเข้าวันเนาะ แต่ก็มันก็พุ่งไวมากนะบางคนก็ไม่ทันนะครับก็มาหาเป้าเข้าแนวรับที่2นะครับก็ประมาณนั้นนะครับซึ่งใครก็เห็นเนาะนะครับว่าผมจะชี้เป้าในเรื่อง Bitcoin Cash นะครับกับ LTC เป็นเหรียญที่ผมสนใจเหรียญหนึ่งนะครับนะคู่2คู่นี้นะครับ ทีนี้นะครับก็มาดูเป้าล่าสุดนะครับแนวรับนะครับ ตอนนี้ Bitcoin Cash นะครับมันเข้ามาอยู่ในฐาน 87% ก็คือ 157 นะครับถึง 326 นะครับเป็นฐานใหญ่นะครับฐานนี้มันไม่ได้ test นะให้ระวังไว้นะครับจุด test ใหญ่นะครับจะอยู่ที่ 157 นะครับจุด test แนวรับนะครับแนวรับใหญ่จะอยู่ที่ 157 นะครับแต่ทีนี้มันหลุด 75% ใน Fibo เล็กนะครับแล้วก็มันมาชนที่ 62% ที่ 199 นะครับนะมันจะต้องตรงฐานนะครับวาง Fibo เนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันชนตรงนี้ตอนนี้มันยังไม่ได้ลงนะครับแล้วก็มันไม่มีท่าทีว่าจะลงด้วยนะครับเพราะว่า MA นะครับตัวใหญ่ๆมันเพิ่งตัดนะครับการลงของมันยากมากนะครับมันก็จะมีแบบว่าลงในเรื่องของRSI สูงมากอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่เกิดผลเยอะเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่น time frame day นะครับก็RSI สูงถึง 87 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเคลียร์ลงมาได้จะประมาณไหนอ่ะผมจะดูแนวรับ day ให้นะครับ day เนี่ยถ้าเคลียร์ลงมานะครับโอกาสแนวรับจะมีอยู่ประมาณ 3 จุดนะครับ 189 184 และก็ 178 ลึกสุดนะครับ ซึ่ง 178 ก็ยังไม่ได้ test นะครับ ดูนะครับ นี่ยังไม่ได้มีการลงมา test นะครับ ก็อยู่กลางๆนะลากขึ้นไปอย่างเดียวเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด่านแรกน่าจะเป็น 184 ถ้าลงมา test นะครับ ถ้า 184 คาดว่าเมื่อเช้าน่าจะมีการลงมารอบหนึ่งนะครับนี่ นะถ้าดูเป็นแท่งปิดนะครับ ก็ ปิดต่ำกว่านะครับแต่ก็ลากขึ้นมาได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีโอกาส test ที่ 184 อยู่ ถ้าชาวบ้านเขายังไม่ขึ้นนะครับแต่ถ้า bitcoin ขึ้นไปอีกนะครับBCH ต้องขึ้นไปตามนะผมคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ ส่วน แนวกาวแล้วกันเนาะก็ต้องพูดอย่างเงี้ยนะครับแนวต้านอีกแนวต้านใหญ่ๆนะครับ ที่มันจะไปนะครับนะตอนนี้ก็น่าจะเป็น 220 นะครับ จนถึง 220 จนถึง 326 นะครับ คาดว่าจะเป็น ขึ้นไป test ตอนนี้ขึ้นมาที่แนวรับเล็กนะครับ ก่อนจะหลุดลงมาเมื่อช่วงปีก่อนนะครับพฤษภานะ ก็สูงสุดจุดหลุดตรงนี้จะเป็น 220 นะครับ ถ้ามันหลุด 220 ได้ก็เป็นเรื่องอะโน่นอะขึ้นไป test 326 ไม่น่าจะผ่านง่ายนะครับ ตรงเนี้ย326 เนี่ย เป็นอดีตที่ดอยกันเยอะนะครับนะแต่ไม่รู้ว่าดอยเหลืออยู่หรือเปล่านะครับเนาะ ไม่รู้ว่าดอยเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ คือถ้าผมเช็ค volume มันไม่ใช่ของ ไม่ใช่ของอันนี้มันเป็นกราฟ Bitstamp เนาะนะครับ เดี๋ยวผมดู Binance ก่อนนะครับ Binance BCH นี่เอ่ยนี่เอ่ย ตรงนี้แล้วกันนะครับฟิวเจอร์เนาะ นะครับ เดี๋ยวเช็ค volume ก่อนนะครับ เช็ค volume เอาฐานนี้แหละที่มันจะขึ้นไป test 300 กว่านะครับ ก็มาเช็คกันนิดนึงนะว่าตอนนี้มันชนอะไรนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มันขึ้นมาที่199เนาะชนแนวต้านโอ้หนาเหมือนกันนะครับ อ่ะขยายให้นิดนึงนะครับ นี่ หนาพอสมควรนะครับ หนาพอสมควรนะครับ คือมันต้องล้างแนวต้านตรงนี้ให้หมดโอ้โห จะขึ้นถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ถ้าใครไม่เสี่ยงก็ปิด 200 ไปนะครับ แล้วก็ไปรอเข้าย่อแถว 190 180 เนี่ยนะครับ ปิดเอากำไรก่อนคนที่ถือมานะครับ ส่วนใหญ่ในห้องผมนะครับ จะถือกันมาเยอะเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ บวกกันเป็นพันๆเปอร์เซ็นต์นะ ก็ต้องไปดูในเพจผมที่ผมเคลมไว้แล้วกันเนาะนะครับ ส่วนใหญ่เดี๋ยวคาดว่านะครับน่าจะปิดแล้วเข้าใหม่ดีกว่านะครับนะก็ประมาณนั้นโอเคเนาะแล้วแต่แผนใครแผนมันนะครับ เรื่องแผนการเทรดนะครับ ต้องลองทำเองดูนะครับของนี้มันแนะนำกันยากนะครับนะตัวใครตัวมันนะครับนะผมดูแค่แนวต้านกับแนวรับให้เนาะโอเคนะครับ วันนี้ Bitcoin กับBCH นะครับ ก็มีประมาณนี้นะเจอกันใหม่ในกราฟหน้านะครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ